ตอน ลอตเตอรี่ผี เรื่องราวมหากาพย์เป็นที่เล่าขานและโด่งดังไปทั่วแน่นอนสุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะออกมายืนยันได้ว่าจ่าเจริญเก็บลอตเตอรี่ชุดนี้ได้โดยไม่ได้เป็นผู้ซื้อมาด้วยตัวเอง และก็แน่นอนอีกเหมือนกัน ลอตเตอรี่อยู่ที่ใครผู้นั้นย่อมเป็นเจ้าของ หากไม่ได้ปล้นขโมยหรือลักทรัพย์เข้ามาหรือมีหลักฐานและประจักษ์พยาน <laughs> ลอตเตอรี่อยู่ที่ใครอ่ะผู้นั้นย่อมเป็นเจ้าของข้าไม่ได้ปล้นขโมยหรือลักทรัพย์เข้ามาแล้วก็ไม่มีหลักฐานหรือประจักษ์พยานนะลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของข้า30 ล้านอ่ะชาตินี้ก็คงกินคงใช้ไม่หมดสบายไปทั้งชาติแล้วเรา น้อย จะเอาหลักฐานที่ไหนมายืนยันว่าเราเก็บหวยได้ผีที่ไหนจะมาพูด <laughs> คอยดูนะ ข้าจะไปขึ้นเงิน30 ล้านแล้วข้าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ยอมไม่อยู่แล้วหมู่บ้านเนี่ยโว้ย จ่าเจริญเป่าประกาศให้ทุกคนในหมู่บ้านได้รู้ถึงความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัล30 ล้าน จากที่ไม่มีหลักฐานหรือประจักษ์พยานมาโต้แย้งได้ลอตเตอรี่จึงตกเป็นของเขา แต่ทว่ามันเหมือนไฟแผดเผาสุมลงมาที่ทรวงของลุงปัญญา เมื่อจ่าเจริญขับรถออกจากตลาดไป ลุงปัญญาก็ขับตามออกไปเช่นกัน แกเนี่ยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดซะละ ลอตเตอรี่มันต้องเป็นของข้า <laughs> จ่าเจริญขับรถไปด้วยความลิงโลดใจ แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตามหลังมาห่างๆดังแว่วมาเหมือนเสียงปีศาจที่ฟังได้ว่า เอาลอตเตอรี่ของข้าคืนมา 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 เมื่อได้ยินเช่นนั้นจ่าเจริญจึงรีบบิดรถเร่งเครื่องขับหนีออกไปเร็วขึ้น โดยคิดว่าใครหนอมาแกล้งหรือจะมาชิงลอตเตอรี่มูลค่ามหาศาลนี้ไป แต่ยิ่งบิดหนีเท่าไหร่เสียงนั้นกลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เอาลอตเตอรี่ของข้าคืนมา เอาลอตเตอรี่ของข้าคืนมา ไม่มีทางลอตเตอรี่30 ล้านเนี่ยมันเป็นของข้า เฮ้ยเฮ้ย แกเป็นใครอะ แน่ใจเหรอ 30 ล้าน ชาตินี้คงกินใช้ไม่ทันแน่ คงต้องรอเอาไปใช้ชาติหน้านะอาจารย์ ร่างของจ่าเจริญกลับแข็งทื่อ ดวงตาค้างโต เลือดไหลออกจากทั้งสองตา มือทั้งสองเกร็งแข็งจนบิดคันเร่งพุ่งรถเข้าไปอัดกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง เสียงปะทะดังสนั่น ร่างของเขาปลิดปลิวตกกระแทกพื้น ร่างกายฉีกขาดเลือดไหลนองอย่างน่าอนาถ ในเวลานั้นเอง ลุงปัญญาก็ขับรถตามมาเห็นร่างและลมหายใจโรยรินของจ่าเจริญที่กลางถนน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เฮ้ยแก นี่มันจ่าเจริญนี่ โอ้ยโอ้ แหม นี่ข้าไม่ต้องออกแรงเลยเนี่ย ไหน ลอตเตอรี่อยู่ไหน ไงแกเป็นผีแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินแล้วล่ะ เอามานี่เอามานี่
ใช่ใช่ ข้ายอมแล้ว ลอตเตอรี่นะ มันไม่ใช่ของข้าหรอก ช่วยด้วย ช่วยฉัน โอ้ย
ลอตเตอรี่เนี่ย มันเป็นของข้า ลุงปัญญายืนรอดูจ่าเจริญสิ้นลมหายใจตายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อความโลภเข้าครอบงำชีวิตของคนเราแล้ว ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็เริ่มหายไป กลายเป็นความรู้สึกอยากได้ของคนอื่นไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีใด พลันลุงปัญญาก็ก้มตัวลงหยิบเอาลอตเตอรี่จากกระเป๋าเสื้อของจ่าเจริญ แล้วเดินออกไปอย่างลิงลอดใจ แต่แล้ว ก็มีเงามืดดำใหญ่ทะมึนออกจากร่างจ่าเจริญ ตามหลังลุงปัญญาไปห่างๆและมีเสียงดังแผ่วๆฟังได้ว่า เอาลอตเตอรี่ของข้าคืนมา เอาลอตเตอรี่ของข้า คืนมา